All New Yamaha ตัวใหม่ล่าสุดกับ Yamaha PG-1 ในสี Humming Brown หรือสีน้ำตาลนั่นเอง ไฟหน้าไฟท้ายและเรือนไมล์โค้งมนเรียบเท่ ดีไซน์เข้ากับตัวรถ แฮนด์บาร์กว้าง และมีความสูงเหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์การขับขี่ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี ยางลายบล็อกหน้ากว้าง ทรงตัวดี ขี่ได้ทุกเส้นทาง จะทางเรียบ ทางลุย ก็ไปได้ทุกที่เลย ระยะสูงจากพื้นถึงเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ขี่ลุยข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างมั่นใจ เบาะจะขี่ใกล้หรือขี่ไกลก็นั่งสบาย ด้วยการออกแบบที่ปรับเปลี่ยนท่าทางขี่ได้อย่างอิสระ และ Duo Seat ด้วยเบาะหลังที่นั่งแยกส่วนกับผู้ขับขี่ เติมน้ำมันได้สะดวกเพียงเปิดเบาะด้านหน้า หากลูกค้าท่านใดสนใจ ก็สามารถแวะมาดูได้ที่ยามาฮ่าเตชะอัมพรสาขาดำเนินสะดวก แวะเข้ามาชมรถตัวจริงได้แล้วนะคะวันนี้